สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่สุคนค่ะ จากบ้านเสริมสวยรัชนีกรซาลอนนะคะ ติดตามเพจด้วยค่ะ เพจนี้เลย รัชนีกรซาลอนนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ วันนี้จะมาทอดไข่ให้สามี ชีวิตของประจำของแม่บ้าน ประจำแม่บ้านนะคะ ไปชมกันเลย เราจะทำน้ำเดือดๆก่อนนะคะ ไป แกงหัว พริก น่ากินมาก คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ช่วยกดติดตามด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ ติดตามช่องบ้านเสริมสวยรัชนีกรซาลอนนะคะ ติดตามด้วยค่ะ